อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับนี่คือหัวไชเท้าผลวิจัยญี่ปุ่นใหม่บอกว่าตัวเนี้ยต่อสู้โรคร้ายต่อสู้โรคร้ายซึ่งคนไทยเป็นกันมะเร็งเส้นเลือดอุดตันแต่ว่ามันอยู่ที่วิธีการกินครับเพื่อนๆถ้ากินถูกวิธีจะดูดซึมสารตัวเนี้ยเพื่อต่อสู้โรคร้ายเราได้เยอะเลยครับเป็นไงไปดูวิธีการกินกัน วันนี้ผู้ที่จะมาให้ความรู้เราท่านชื่อว่าฮิรายานางิซึ่งเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินในประเทศญี่ปุ่นมีศูนย์วิจัยที่ชื่อว่าโชกุฮิงอิงกุเคนกิวชโจท่านบอกครับว่าในหัวไชเท้ามีสารที่มีความเผ็ดซึ่งต่างจากพริกมีสารที่ชื่อว่าอิโซชิโอชิเนโตะซึ่งสารนี้ครับแปลเป็นภาษาอังกฤษคือไอโซทิโอไซยาเนตซึ่งสารตัวนี้จะมีความเผ็ดนะครับเผ็ดในที่นี้คือเผ็ดไม่เหมือนกับพริกครับแต่ว่ามันมีความแสบๆเผ็ดๆคล้ายๆกับวาซาบิตัวนี้จะมีสารที่ต่อสู้กับมะเร็งต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายเราและนี่ครับตัวนี้เขียนว่านะครับป้องกันเส้นเลือดแข็งตัวเมื่อเราอายุมากขึ้นเส้นเลือดเราก็จะกรอบก็จะแข็งก็อาจจะแตกได้นะครับท่านบอกว่าในหัวไชเท้านี้ครับจะมีวิตามินและมีแร่ธาตุเกลือแร่อยู่เยอะเลยนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่ต่อสู้ทำให้เราแก่ช้าและป้องกันไม่ให้ภูมิต้านทานตกด้วยครับไม่พอในนี้มีเขียนนี่ครับว่าทำให้ผิวสวยด้วยครับคำถามคือเราจะกินกันยังไงครับวิธีการกินก็บอกว่าถ้าเป็นนะฮะนี่ครับไดกองสเต็กก็คือไดกองภาษาญี่ปุ่นหัวไชเท้าสเต็กก็คือเอาหัวไชเท้ามาทอดนะครับทำเป็นสเต็กก็ได้ครับและก็หรือไม่ก็เอามาสับๆๆๆแล้วบดกินกับข้าวครับแต่จะมีความเผ็ดนิดๆหน่อยๆนะครับไอ้เผ็ดๆนี่แหละฮะมันดีต่อสุขภาพเลยครับนี่ครับมีการอธิบาย
วิธีที่ดีที่สุดคือวิธีนี้ครับก็คือฝนแบบนี้เลย ถ้าฝนแบบนี้นะครับจะได้สารอาหารที่ดีที่สุดเลย ซึ่งเป็นสารที่ชื่อว่าไอโซไตโอไซยาเนตถ้ายิ่งฝนก็ยิ่งทำให้เซลล์แตกก็ทำให้ไอโซไตโอไซยาเนตเข้าร่างกายได้เยอะกว่า ดูดซึมสารอาหารได้ดีกว่า สารนี้จะป้องกันโรคต่างๆได้มากมาย
หัวไชเท้านะครับเรามาสับๆๆก็ดีนะครับแต่ที่ดีกว่านั้นก็คือการเอามาฝนนะครับทำให้เซลล์ของหัวไชเท้าเนี่ยมันแตกออกมาก็ทำให้สารพวกนี้ทำให้ดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้มากกว่าได้มากกว่าเมื่อมีการดูดซึมได้มากกว่าก็จะได้สารต่างๆได้เต็มกว่าก็คือสารที่ป้องกันพวกมะเร็งหรือพวกนะทำให้เส้นเลือดเรายืดหยุ่นได้ดีครับและเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับหัวไชเท้าฝนเนี่ยเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วก็โรยด้วยซีอิ๊วแต่ซีอิ๊วไม่ต้องเยอะครับถ้าใส่เยอะเกินไปจะไม่ดีกับสุขภาพครับมันก็จะมีความเผ็ดๆนิดๆนะครับเห็นในอาหารญี่ปุ่นนะครับเวลาเรากินปลาข้างๆก็จะมีหัวไชเท้าฝนเอามากินครับหรือไม่ก็นะฮะเอามาฝนแล้วก็มากินกับไก่โรยหัวไชเท้าฝนหรือไม่ก็นี่ครับก็เป็นอะไรไข่โรยหัวไชเท้าฝนในรสชาติของชาวไทยอาจจะหลงว่าจืดครับแต่ลองกินบ่อยๆกินบ่อยๆนะครับมันจะมีตัวเอนไซม์ที่ทำให้เราช่วยย่อยอาหารด้วยช่วยย่อยอาหารด้วยมันดีต่อสุขภาพมากๆเลยเพื่อนๆลองกินดูครับข้อมูลใหม่ๆที่มาจากต่างประเทศเช่นหัวไชเท้าพวกนี้บางทีอาจจะไม่มีในประเทศไทยแต่เราหาหัวไชเท้าได้ไม่ยากนะครับแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่กินกันนะฮะแต่หัวไชเท้าเนี่ยมันเป็นพืชหรือเป็นผักอันทรงพลังที่ช่วยรักษาโรคเราได้อย่างมากเลยครับหน้าที่ของผมก็คือเอาผลวิจัยเจ๋งๆเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน
เรื่องหัวไชเท้าเราพยายามเรียนรู้ว่ากินอะไรแล้วดีต่อสุขภาพป้องกันโรคนี่นั่นนู่นแต่เคยรู้ไหมว่ากินอะไรเวลาไหนเป็นสิ่งสำคัญกว่ากินโปรตีนควรจะกินเวลาไหนกินแคลเซียมควรจะกินเวลาไหนกินผิดเวลาทำให้ดูดซึมได้ลดลงครึ่งหนึ่งลดลงครึ่งหนึ่งหรือบางทีกลับกลายเป็นโทษทำไมเราไม่ใส่ใจเรื่องนี้ผมพูดใหม่นะครับกินอาหารที่ดีแต่กินผิดเวลาทำให้เกิดโทษทำให้เกิดโทษคนไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้ครับหรือว่าคนไม่รู้เรื่องนี้กันแน่แล้วรู้ไหมครับว่าร่างกายเราจะมีเวลาของร่างกายเราประมาณ25ชั่วโมงนาฬิกาโลกมีอยู่24ชั่วโมงจึงทำให้เรารู้สึกว่าเวลานอนเรานอนไม่หลับแต่เวลาเราหลับแล้วเราไม่อยากตื่นที่ประเทศญี่ปุ่นและที่ประเทศต่างๆมีการสอนเรื่องนาฬิการ่างกายเราควรกินอะไรเวลาไหนเมื่อเราไม่รู้สิ่งที่เรากินอุตส่าห์เสียเงินไปกลับกลายเป็นโทษกลับกลายเป็นพิษดังนั้นเราจะมาพูดถึงตอนต่อไปถ้าเพื่อนๆสนใจต้องเป็นเพื่อนของผมครับเพราะอะไรครับที่ผ่านมาในเพจผมรวมทั้งหมดแล้วมีคนติดตามประมาณ3ล้านคนเวลาผมโพสต์ทีไร AI จะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆแค่ 1%เท่านั้น ดังนั้นเวลาโพสต์อยากรู้อยากรู้อยากดู แต่พอโพสต์ไปแจ้งเตือนแค่ 1%ทำให้คนดูน้อยครับ ผมก็เลยใช้วิธีการคนที่สนใจจริงๆ มาเป็นเพื่อนของผม แค่กด 3 ปุ่มเท่านั้นง่ายนิดเดียวนะฮะโดยการข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนกดแค่ลิงก์เข้าไป 1 ลิงก์ข้างล่างนะครับ 2 กดเพิ่มเพื่อน 3 กดแชท เมื่อกดแชทแล้วจะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปว่า ขอวิดีโอฟรีนาฬิการ่างกายกำหนดการดูดซึมสารอาหาร แล้วผมจะส่งวิดีโอฟรีให้ ถ้าคุณเขียนถูกนะครับ ถ้าคุณเขียนถูก AI จะส่งให้คุณทันทีครับ และถ้าคุณไม่รู้วิธีการเพิ่มเพื่อนง่ายนิดเดียวครับ คุณเอาวิดีโอของผมไปให้เพื่อนญาติพี่น้องที่เขารู้จักวิธีการเพิ่มเพื่อน แล้วเขาจะทำให้กับคุณครับง่ายนิดเดียวเอาไปให้คนรักของคุณเพื่อนของคุณไปแอดเป็นเพื่อนผมครับเป็นเพื่อนครั้งหนึ่งจะเป็นเพื่อนตลอดไป จะมีวิดีโอดีๆส่งให้เพื่อนอยู่เรื่อยๆครับแล้วเจอกันในวิดีโอ